สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber และเกม Pokemon Hyper Emerald ห้าจุดห้า ร้อนเอาไม่ใช่ห้าไอ้สองดิโอ้โหสองแปดศูนย์เจ็ดนะครับผม เอาแล้วผมมาต่อจาก part ที่แล้วผมนะ ตอนนี้เราจะต้องอ่าเรียน เอช เอ็ม กันอย่างแบบเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมขั้นแรกเลยก็ในส่วนของ Thunder Wave นะฮะ Thunder Wave Darkrai เรียนได้ให้ Darkrai แล้วกันครับ แทนท่า Dark Void Darkrai ห้ามหลับ เออ ถ้า Darkrai หลับแล้วมันจะเลือดฝั่งตรงข้ามก็จะลดนะ เอาละ ต่อไปคัดให้ตัวไหนดี อืม Darkrai ก็เรียนได้ฮะ อ่า ให้นิมเฟียแล้วกันนะ แบ่งๆกันไปนะ แบ่งๆกันไป อ่า ไฟ เลโกซ่าเรียนได้ตัวเดียวเนาะ ให้เลโกซ่าเรียน แต่ถ้าเอาเลด อ่า ต่อไปเซิร์ฟครับ เลโกซ่าเหมือนกันฮะ เอาเยอะเลยคราวนี้ ไม่ได้ฮะ ยังไงเราต้องให้เลโกซ่าเรียนฮะ อื้อหือ มันถ้า Waterfall ไหม ไม่ได้ แทน Dragon Dance เออ มี Dragon Claw เดียวพอละ เออ ต่อไป Strength นะครับผม Strength เรียนได้เยอะเลย เอาละ ให้ยูคิโดโอเรียนบ้างนะครับผม แทนท่า Wood Hammer ครับ ต่อไปเป็นแฟลตนะครับผม แทน Darkrai เรียนได้ให้ Darkrai เรียนนะครับผม แทนท่า Nasty Plot ครับผม ต่อไป Rock Smash นะครับผม เรียนได้เยอะเลยให้ยูคิโนโอเรียนแล้วกันนะ อ่า มี โอ้โห มี Strength ด้วย เออ มีต้อง Rock Smash ต่อเลย เอา Giga Drain ออกครับ Waterfall เรียนแล้ว ที่เรโคซ่า ถ้าดำน้ำผม เรโคซ่าตัวเดียว <laughs> ไม่ต้องมีละ เออ เรโคซ่า เอา Dragon Claw ออก <laughs> โอเค ดำน้ำ เรโคซ่า เอช เอ็ม สี่ skill <laughs> ก็มันไม่มีแล้วดีกว่า ไม่มีตัวอื่นเรียนละ อ่ะบินอันไหนเนี่ย โอ้โห บินอันนี้นะครับผม เอาละ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปไป Battle Frontier กันก่อนเนาะ ที่เมือง Sandiport City เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ อืม ลิลลี่เคิร์ฟ ไม่ใช่เมืองนี้เหรอ เอ๊ะถามด็อกก่อน เอ้า หรือยังไม่ได้ไม่ได้ไปคุยกับด็อก คุยกับด็อกอีกทีดี สวัสดีครับ อ๋ออ๋อมาท่าเรืออีกเมืองหนึ่งเออ ท่าเรือที่เมืองนี้ สวัสดีครับ เชดีบอร์ดซิตี้ อ้าวไปยังไม่ได้หรอบัตเตอร์ฟอนเทีย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปจับเทพกันก่อนนะครับผม ที่ Ever Garden City ครับ มีน้องบอกมาผมแบบนี้นะครับผม อ่ะนะครับผมคนที่ชื่อว่า เอส จี พี นะฮะเออ นี่ฮะ โอ้ย เขาบอกว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะผม ด้านข้างของ Ever Garden City นะฮะ เข้าไปเขาบอกว่าอยู่ข้างในละมั้งเนี่ยอยู่ใกล้ๆถ้ำลึกๆนะพี่เออโอเค ลึกๆเนาะ เดี๋ยวผมชนะลีกกันนะเออ ลึกๆใช่ไหม ลึกๆข้างใน มันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง <laughs> โอเค อ้าว โอ้อุ้ยไหนนั้น เจอละเจอละ เปล่าแมวแมว แมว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  เฮ้ยเจอละบิลิซิออนตัวแรก แมวแมวแมว แมวแมวแมว ไป Let's battle versus Volcarona อะไรครับเนี่ย อ้าวก่อนนะ Thunder Wave อยู่ที่ตัวไหนวะ Darklight Darklight Thunder Wave เอ้าโอ้มีซ้ายด้วย โอ้โหเวรกรรมดักเขา เดี๋ยวมันมีทรายด้วยป่ะ ทุกคน ต้องพิชิตด้วย Quick Ball ป่ะ โหลด save Quick Ball ครับ มันมีทรายอ่ะ เพราะงั้นเราทำให้เลือดเหลือน้อยไม่ได้ โอเคครับผมนะใช้ได้ครับผมโวคาโลน่าฮะ วิลลี่เซออนไม่ใช่เหรอ ใช้ Quick Ball เอานะ อืมอืม เป่าเป่าเป่า เป่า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  อุ้ย แฟดอยู่ที่ตัวไหนวะ แฟดอ้าว แฟดอ้าวไม่ใช่เหรอ แฟด ตัวไหนเรียนแฟดวะ เนโคซ่าแน่เลย แฟดไม่ใช่ ท่านี้เปล่าวะท่านี้อะ ท่าไหนวะ <laughs> หรือไม่ได้เรียน ดักไลไหมเหรอ ดักไลตัวหนังสือไม่เหมือนชาวบ้านเขา นี่ไงแฟดนะครับผม ดักไลใช้แฟดครับ เอออันเมื่อกี้มันไม่ได้วะเอออะไรวะเนี่ย ต้องไปอีกชั้นหนึ่งฮะ ตึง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  ไปอีกชั้นหนึ่ง มีเคียวดิโอด้วยเว้ย แต่ดาว แนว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  มันยังมีทรายอยู่อ่ะ โอเคโวคาโลนา <laughs> อ่านแล้วครับผมนะตอนนี้โคบัลลอนนะ โคบัลลอนไปควิกบอล ควิกบอลโหลดเซฟควิกบอล โหลดเซฟควิกบอล ควิกบอล ควิกบอล โหลดเซฟแล้วก็ควิกบอลนะ เราใช้ใน turn แรกเท่านั้นนะผม ใช้ใน turn อื่นไม่ได้นะฮะ เพราะงั้นก็ต้องโหลด save ใหม่อย่างเดียวเลย อืม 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 ไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอความลับบางอย่าง โคบาลอนเป็นโปเกมอนธาตุ เหล็กไม่โดนทรายโอ้ขอบคุณครับโอเค Thunder Wave ไป อ้ายมันไม่โดนทรายนี่หว่า กดอัพครับผม มา Sword Dance Sword Dance Sword Dance เอาสวิป มันไม่โดนทรายครับ คราวนี้เลือดเหลือหนึ่งมันก็ไม่ตุยอ่า Ultra Ball Ultra Ball ตราบอล Ultra Ball Ultra Ball Ultra Ball มันไม่ตุยมันไม่โดนทรายเออ อืม มา อ่าเสร็จละ โคบาลันนะครับผม โอเค อืม เดี๋ยวนะ แล้วมาจากทางนี้ ต้องโดดไปทางไหนทางหนึ่ง เจอละ มา ไปครับ อ่าตัวนี้ครับผมนะชื่อว่าเทลาคิออนนะครับผมเทลาคิออน โอเค Dark Light Thunder Wave โอเค แฟต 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 แปดสามแปดสี่ แปดห้า แปดหก ตีไม่โดนแล้วคราวนี้นะ เออ เองตีไม่โดนแน่คราวนี้ กายล่าง Mega ครับ Mega ชินมาซอสแดน ซอสแดน ยังตีโดนอีกเหรอ ฟอลสวิป ซ้ำอีกทีนึงเออ โอเค Ultra Ball Ultra Ball อืม เอเนจีรูท รำคาญเสียงต้องแหน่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 ง Ultra Ball โอ้ยหนอคนบ้านเฮา บอกว่ารำคาญเสียงต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่งเนี่ย Ultra Ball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  ตราบอล ตาบอล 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 Ultra Ball เวลบอล เวลบอลไปอีกไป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 โดดเดี๋ยวเข้าไม่เข้า อืม เหลือเหลือเหลือไม่เยอะนะ หาเมื่อบอล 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 หาเมื่อบอลเออ ตัวนี้ต้องงัดหาเมื่อบอลออกมาเลยว่ะ ไปไหนต่อ โอเคเคียวดิโอนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอฮิวก่อนเนาะ โอเค เอาดักไลขึ้นครับ ดักไลหลับไม่ได้เออ ด้วยสามสิบเองอ่ะ ควิกบอล Thunder Wave มันโดนทรายด้วย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เวลบอล เวลบอล อ่านี่ไม่ได้ตีสักทีเลยนะ เอาแล้ว ที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย มันจะพาเราไปที่ไหน โอ้มีเทรนเนอร์เพียบเลย อะไรอ่ะ เออ เออเอออ้าวเอาใหม่เลย เออโห เจอเจอเทรนเนอร์เข้าไปผมโหลด save ใหม่เลย โอ้โห เอาตัวนี้จับง่ายเนาะ งั้นทางนู้นทางนู้นโดนสู้นะครับผม ต้องเข้าฐานทัพก่อน อะไรครับเนี่ย โอ้มีคนให้สู้ โอ้มีคนสู้เพียบเลย โคตรเยอะ เอาผมมาเซ็นเตอร์ทางนี้ โอเค แสดงว่าต้องมีคนเก็บเวลอยู่ทางนี้ใช่ไหม ต้องมีคนเก็บเวลสู้ที่แบบเก็บเวลได้รัวๆคนนี้อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้ หรือจะคนเก็บเวลป่ะ ดักเผา ดักเผา โอเค Mega ชินตอนไหนครับ Iron Defense ครับ Sky Uppercut ถึงว่ะ ปลายพัน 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 สู้ซ้ำได้ไหม เออ ใช่เลย คนนี้คือคนเก็บเวลครับ คือเราสามารถสู้ซ้ำได้เรื่อยๆครับ อืมฮึฮึ โอเค วิสาครับผม วิสาครับ วิสาครับ วิสาฮะ คนนี้เขามีไว้เก็บเวลแล้วก็ได้ตังค์ด้วย อือฮึฮึ ไอ้บีม บิสาด Emergency Exit วิสาด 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 อ๋อตังสี่พันเนาะถ้าใส่ลักอินเซนก็ประมาณเกือบเกือบหมื่นนะ สู้ครั้งหนึ่งได้เกือบหมื่นเลย ได้พอๆกับวนนักข่าวเลยนะผม อ๋อแต่ว่าเราไม่ต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เป็นจุดที่เก็บเวลที่ดีเลยนะฮะ อ่าชัดเลยตรงนี้นะ ทางอื่นนี่ไปไหนก็ไม่รู้นะ ถ้าเราไม่ฉีดรีเพลจะเจอตัวอะไร อุ้ย เอฟโซแปดสิบสาม แกล่า Mega ได้นะเอฟโซอ่ะ ไอบีมครับ อันนี้ไปไหนอะ เซฟก่อนทุกครั้ง ไม่มีอะไร ไปคุยใต้กระโปรงแล้วไม่เจออะไร ไม่เจออะไร คนนี้สู้แน่เลย อือหือ โอ้ เขามีเบอร์รี่เลยฮะ Mega ชินซอสแดน อะไรเนี่ยหมีอะไร เอาเลดเนี่ย ซอสแดนสอง ซอสแดนสาม เปมชาร์จสกายอัปเปอร์คัตสกายอัปเปอร์คัตสกายอัปเปอร์คัต ปลายพัน โลกาเลโอครับผม ปลายพันครับผม โปเกมอนดวงอาทิตย์แพ้ไฟนะครับผมโอ้ โห ผมว่าหน้าตาเหมือนดวงอาทิตย์แต่แพ้ไฟ ทุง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  ทุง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 มาหูล่ะ ในนั้นก็คนสู้นะครับผม ตอนนี้คือคนให้เรามาสู้ใช่ไหม อ๋อคือแบบท้าประลองฝีมือ โอเคไม่มีอะไร ไม่ใช่เงื่อนไขจับอะไรนะครับผม เราไปสำรวจข้างในก่อน ข้างในให้ทั่วนะฮะ มีเจ ชิโรนา อ่าไดอาน่านะครับผม ผมว่าเอามีมีมีสองผู้แชมเปี้ยน ไอริส อันนี้ใครวะเนี่ย เห็นข้างหลัง ไม่รู้ว่ะนี่กิน อันนี้ลุงเอลเดคุนะฮะ นี่ใครวะเนี่ย อ๋อวาตาลุนะผมโอ้โห ไอแชมป์แชมป์แชมป์ลีกนะฮะ เขาคือแชมป์ลีกอ่าในส่วนของ อ่าภาคไฟเลสนั่นเองนะครับผม อ่าที่โดนไอเนี่ยโคโค่น เอออันนี้ อันนี้อ่าคู่หูนะฮะเพื่อนนะฮะในภาค Black and White นะครับผม แล้วจะเป็นเขาเรียกว่าอ่าอะไรนะไอริสเนาะจะเป็นแชมเปี้ยนในภาค Black and White สองเนาะ ไอ้ลุงเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนภาค Black and White นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับผมภาค Diamond and Pearl นะ Platinum ภาค เอ็ก วาย นะครับผมภาค Emerald อ่า Sapphire Ruby นะครับผมเอาเข้ามาแล้วออกไม่ได้ เอาชิบหายแล้ว <laughs> ออกไม่ได้ <laughs> เอ้าชิบหายแล้ว โอ้โหรอด ได้ escape escape ลบช่วยชีวิตเอาไว้ <laughs> ไอ้บีมโด โอเค อ่า เอาละครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม เจอใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราอาจจะได้ไปในส่วนของ อ่า เก็บหิน Mega ให้ครบทุกอันนะเนาะ นะครับผม อ่ะ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ